พูดถึงนิสสัน นาวาร่าแล้วต้องบอกว่ามีสองบอบอหนึ่ง บอหนึ่งคือบึก บอสองคือบึน ก็คือบึกบึน แล้วก็ มีสองทอ ทอหนึ่งคือทน ทอสองคือทาน ก็คือ ทนทาน นะครับ ต้องบอกว่าสุดยอด แล้วก็ อีกหนึ่งนอ อีกสองนอ สองนอนอหนึ่งก็คือ หนึบ นอสองก็คือหนับ หนึบหนับ บอบอบึกบึนทอทอทนทาน แล้วก็นอนอ หนึบหนับ ก็ได้ ทดสอบกันในเส้นทางที่ <laughs> ทุกเส้นทางนะครับ ปรากฏว่ามัน ลุย และมันกล้าท้าให้เราเอาไปลุยนะครับ หลุมสามหลุมมันรวมได้เหลือหลุมเดียว เพราะฉะนั้นนี่คือความทนทานของนิสสัน นาวาร่า นะ <laughs> จะบอกให้แตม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